นิยายเรื่อง ผีลากผม ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คน มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ตั้งตระหง่านกลางทุ่งนา ชาวบ้านเล่าขานกันว่า ต้นไม้นี้มีเรื่องราวลึกลับที่ซ่อนอยู่ ใครก็ตามที่เดินผ่าน ยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา และเสียงหวีดร้อง ดังมาไกลๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีตำนานเล่าว่าในอดีต มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อนางสี เธอช่างสวยงาม และเป็นที่หมายปองของของหนุ่มๆหลายคน แต่เธอกลับถูกอิจฉาจากคนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอก็ถูกลอบดักทำร้าย และเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ร่างของเธอได้ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้นั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วิญญาณของเธอไม่เคยสงบสุขเลย ช่างน่าสงสารเธอจริงๆ นางสี เธอเป็นลูกสาวชาวบ้าน เผอิญว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีญาติที่ไหน เลยไม่มีใครติดใจเอาความ ที่จะตามหา ต้นตอที่ทำให้เธอเสียชีวิต อีกอย่างหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านในชนบท ชาวบ้านก็ไม่อยากจะเรื่องมาก ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ทำให้เรื่องราวได้จบไป หลายคนที่เดินผ่านใต้ต้นไม้ในยามค่ำคืน จะรู้สึกว่ามีมือเย็นๆ จับที่ศีรษะเหมือนกับมีใคร หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งดึงผมของเขา ลากลงสู่พื้น เสียงกระซิบกระซาบ กลับมา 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 จะดังขึ้นข้างๆหู หากใครเดินผ่านไป จะเห็นเงาดำของผู้หญิงสาวที่ผมยาว ปกคลุมใบหน้า กำลังคลานออกมา หวีผมของเธอด้วยเล็บที่แหลมคม และเรื่องนี้ต่างได้เล่าขานกันต่อๆไป นานวันเข้า จนเป็นเรื่องราว เรื่องเล่า เรื่องลึกลับ เรื่องผีของหมู่บ้านแห่งนี้ ครั้งหนึ่ง มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อเดช เดชเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี และเรื่องราวต่างๆ ครั้งหนึ่ง เขาจึงอยากพิสูจน์ เขาพร้อมพร้อมกับเพื่อนของเขาได้เดินผ่านใต้ต้นไม้ใหญ่ และพวกเขาก็หัวเราะและบอกว่า เรื่องผีน่ะเหรอ เป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้น เพื่อหลอกเด็กๆ แต่เมื่อเขาเดินถึงใต้ต้นไม้ ความรู้สึก เขาได้รู้สึกถึงลมเย็นวาบที่พัดผ่าน และเสียงหวีดร้องที่แผ่วเบาดังมาจากทิศทางของต้นไม้ ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังจับจ้องเขา และเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมันจับผมของเขาแน่น เขาจึงตั้งสติแล้วก็สลัดผมของเขาลง และเขาก็ปล่อยให้มันผ่านไป และเมื่อไม่นาน เขาก็สงสัยอยู่ในใจของเขา ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง หรือว่าแค่เขาคิดไปเอง เขาก็เลยกลับไปพิสูจน์เรื่องราวอีกครั้งหนึ่ง เขาได้เดินกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น และเขาก็เริ่มรู้สึกว่า เหมือนมีลมพัดผ่านเช่นเคย และรู้สึกเหมือนผมของเขาเริ่มจะตึงขึ้น เขาพยายามสลัดเพื่อให้หลุดพ้น แต่ความรู้สึกเหมือนกับเขาถูกดึงขึ้นเรื่อยๆ และแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาถูกดึงให้เข้าไปใกล้ต้นไม้มากขึ้น และเดชถูกลากลงไปที่พื้น จนในที่สุด เขาเห็นเงาของหญิงสาวนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ผมยาวของเธอพันรอบคอของเขา และเล็บของเธอก็ยาวมาก เธอได้ยื่นมือยาวๆของเธอออกมา และเล็บยาวๆมาจับที่ผมของเดช ทำให้เดชรู้สึกสยองเป็นอย่างมาก เดชร้อนลั่ง เดช เดชร้องลั่น โอ๊ย ออกไป ออกไปให้พ้น ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที เสียงกระซิบเย็นเยือก ได้พูดอยู่ข้างๆหูเดชว่า ในที่สุดเจ้าก็ได้มาที่นี่ และเจ้าก็มาเพื่อข้า ข้าจะให้เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ตลอดไป และแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบและเจอเดชอีกเลย ไม่รู้ว่าเดชหายไปยังที่ใด เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งต้นนี้ เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ